สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด LAMPANG สรุปกิจกรรมเด่นในรอบเดือนที่ผ่านมาดังนี้ครับ เริ่มกันที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด LAMPANG ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัด LAMPANG รวมพลังพุทธศาสนิกชน ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามคืน ส่งท้ายปีเก่าตามวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่ด้วยวิถีพุทธ รับมอบความสุขด้วยวิถีธรรม ที่วัดพระเจดีย์ซาวหลังพระอารามหลวงจังหวัด LAMPANG ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG นำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ที่บริเวณถนนรวงรัฐอำเภอเมืองจังหวัด LAMPANG มีพระสงฆ์สามร้อยรูปรับบิณฑบาต
ยังงามยังเก่า
จังหวัด LAMPANG ได้จัดเทศมหาชาติกันกุมารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงอำเภอเมือง LAMPANG
เปิดไฟแช็กถวายพระเพลิงพระยาค่ะ จิ้งจอกไหม ใส่ใส่
สรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของจังหวัด LAMPANG ระหว่าง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนอุบัติเหตุเกิดขึ้น หกสิบเจ็ด ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เจ็ดสิบหก ราย เสียชีวิต ห้า ราย เทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา จำนวนอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้ง ผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น สิบสี่ ราย ส่วนผู้เสียชีวิตลดลง สี่ ราย
จังหวัด LAMPANG เรา
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด LAMPANG ร่วมกับโรงพยาบาล LAMPANG จัดแข่งขันทางวิชาการพัฒนาศักยภาพและทักษะผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเตรียมรับมือภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉินคัดตัวแทนทีมจังหวัดเข้าแข่งขันในระดับภาคต่อไป นายธานินทร์สุภาแสนผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG นำพุทธศาสนิกชนชาว LAMPANG ร่วมงานบุญฟังเทศมหาชาติในงานตั้งธรรมหลวงเวียงละกรเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ สิบสอง ที่บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัด LAMPANG ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มกราคมที่ผ่านมา
มีนามว่าชาลีผู้งามผ่องใส ว่าอยู่
จังหวัด LAMPANG ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติท่ามกลางสายฝนพร้อมเปิดตัวโครงการ LAMPANG นครแห่งการอ่านส่งเสริมให้การอ่านเป็นวาระของจังหวัดภายใต้แนวคิดรักลูกรักครอบครัวรัก LAMPANG รักการอ่านเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัด LAMPANG นะคะ
ในขณะที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด LAMPANG บูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานจัดกิจกรรมเพื่อเด็กด้อยโอกาสในงานควันหลงวันเด็กเพื่อส่งมอบความสุขให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในจังหวัด LAMPANG
ไปไปไม่ได้กินข้าวค่ะพิเศษประจำจังหวัด LAMPANG ค่ะที่มีความสามารถด้าน
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเดินหน้าขยายผลสร้างความยั่งยืนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นแบบดำเนินการป้องกันลดปัญหาไฟป่าหมอกควันที่บ้านสามขาตำบลหัวเสืออำเภอแม่ทะจังหวัด LAMPANG คลังปิโตรเลียม LAMPANG ระดมทุกภาคส่วนร่วมซ้อมแผนเก็บกู้วัตถุระเบิดและดับเพลิงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรและเครื่องมือในการระงับเหตุฉุกเฉินภายในหน่วยงานสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้กับชาว LAMPANG นายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG นำพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเกษมเขมโกทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนื่องในวันครบรอบการละสังขาร สิบเก้า ปีในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สำนักปฏิบัติธรรมสุสานไตรรักษ์จังหวัด LAMPANG
เชิดชูเกียรติ
ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG นำผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูกว่า สี่ร้อย คนจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันครู สิบหก มกราคมที่อาคารหอประชุมบุญชูตรีทองโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัย
คุณนีโรงเรียนดอนชัยวิทยา
จังหวัด LAMPANG จัดรอบสองเส้นทางท่องเที่ยวทางรถไฟสายประวัติศาสตร์แอวขุนตาลม่วนแต้หนาเปิดเส้นทางสู่ดอยขุนตาลเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสามจังหวัด LAMPANG ลำพูนและเชียงใหม่เพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ชมรมถ่ายภาพที่ศูนย์ตำหนิ ต้นแต่งหน้าครับ
สุดยอด
วันที่ สิบแปด มกราคม เนื่องในวันกองทัพไทยและวันแห่งการย้อนรำลึกการทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นายธานินทร์สุภาแสนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นำตัวแทนทุกภาคส่วน ประกอบพิธีถวายเครื่องสังเวยบวงสรวง ถวายเป็นเครื่องราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเปิดกิจกรรมสาธิตการประลองชนไก่ กีฬาที่ทรงโปรดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานลงพื้นที่จังหวัดลำปาง สัมมนาเชิงวิชาการมองทิศทางพลังงานไทยผ่าน พี ดี พี เปิดพื้นที่ร่วมระดมความคิดเห็นจากประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่จังหวัดลำปาง เพื่อรวบรวมข้อมูลกำหนดทิศทางการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย
เกี่ยวกับพลังงานที่ ส่วนราชการต่างๆนี้ก็ได้ขอขอบพระคุณ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำส่วนราชการ หรือกสจ.สัญจรมาพบสมาชิก ห้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนกว่า หกร้อย คน เพื่อชี้แจงผลการดำเนินงาน และรับฟังปัญหาจากสมาชิกที่จังหวัดลำปาง
เมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยกองคือตัวแทนของส่วนราชการที่นำส่งเงิน เข้า
หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้ผม
คณะทำงานศูนย์บริการประชาชนทำเนียบรัฐบาล ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีชาวบ้านอำเภอแม่เมาะ ร้องเรียนมีกลุ่มนายทุนต่างถิ่น เข้าไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านห้วยตาด และป่าชุมชนบ้านกลาง ที่เตรียมประกาศเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย ข้อมูลที่ได้รับทั้งหมดนำเสนอหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อสั่งการดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป
ดังนี้ หนึ่ง
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางนำประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ภาคเหนือ ร่วมประกวดนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต โชว์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ประจำถิ่นของแต่ละจังหวัดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง มูลนิธิลำปางสงเคราะห์มอบเงินกว่า สามแสนสามหมื่น บาท เป็นทุนการศึกษาแก่เยาวชนนักเรียนในจังหวัดลำปางที่เรียนดีแต่ยากจนจาก สี่สิบ โรงเรียน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ร่วมเป็นผู้มอบ
เด็กชายวาลิศยามันประชาวิทย์
คณะอนุกรรมการกบรจังหวัดลำปางประชุมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อพิจารณาติดตามแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐมีมติให้ตรวจสอบที่ดินสาธารณะริมแม่น้ำวังในเขตอำเภอวังเหนือกรณีชาวบ้านทุ่งเป้า สี่สิบ คนขอออกเอกสารสิทธิ์เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย
ลงพื้นที่จริงไปดูครับ และก็ที่ผมอ้างถึงการทำ และฝายดั้งเดิมคือใช้
จังหวัดลำปางตั้งวอรูมรับแจ้งเหตุไฟป่าและการเผาทุกชนิดที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางเพื่อรวบรวมข้อมูลและสั่งการในช่วงวิกฤตหมอกควันไฟป่า คืนวันฟ้าใสอากาศบริสุทธิ์ให้กับชาวลำปางขอความร่วมมือทุกภาคส่วนช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
แล้วก็มีการแบ่งงบไปที่
นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดเวทีกำหนดกรอบยกร่างธรรมนูญสุขภาพอำเภอเมืองปานที่หอประชุมโรงเรียนเมืองปานวิทยาโดยมีนายธานินทร์สุภาแสนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางสมาชิกเครือข่ายสมัชชาสุขภาพและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ
ท้าผมผมก็ไป
หัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดลำปางประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตรวจสอบการดำเนินโครงการตามแผนพัฒนาจังหวัดและข้อร้องเรียนความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดลำปาง
เรียนท่านนะการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ให้รัฐมนตรีประจำสำนักในรัฐมนตรีที่กำกับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดลำปางแถลงเตรียมจัดงานช้างไทยตำนานยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดแสดงประกอบแสงสีเสียงและสื่อผสมเรื่องราวประวัติศาสตร์ของช้างไทยในระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ที่สถาบันคชบาลแห่งชาติศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง